ลายไม่จริงๆเลย
เออนั่นนั่น
มามามาพี่ละมามาละมาใส่คู่แหมคน
ยางยางมันต้องคุณนั้นพ้นพ้นไปตะกล้อง
เอาเอาหวดไป
ลงไอ้
ลืมเนาะบ่เดิน
ใจน้อยๆก็ได้
เอาเอาซะมีแล้วพ่อ
แล้วเราต้องออกออกออก
ถ่ายเบิ่งหน้าคนพ้นต้องเออ
เรียนมันอะไร
เออมีแห้งเลยล่ะเลยเก่งๆ
เห็นหน้าทุกคนเออ
เอาล่ะเบิ่ง
ลูก
หวดพ่อใหญ่
ไปเบิ่งล่ะเบิ่งไหนเบิ่งเบิ่ง
เออนั่นแหละเพิ่น
บ่หนักเลย
แหมเวลาเล่นน้ำแล้วบ่ย้านเนาะ
หวดให้พ่อใหญ่
เอา ไอ้พ่อใหญ่วะนี่ไม่น้อยก็ได้หรอกล่ะเออนั่นพ่อแหละ
ไม่แต่พ่อแน่นั่นพ่อแต่พ่อเลยละ
ไอ้น้อยก่อนให้พ่อใหญ่เลยเอา
คนหน้าพ่อเลยคนหน้าพ่อเลย
เก่งบอก
ออกมาบัดนี้
ให้ให้ให้พ่อก่อน
คนหน้าพ่อ
วนวนเห็นหน้าทุกคนจิ๋ววนตาย
ให้พ่อก่อน ให้พ่อก่อนเอา
เออเก่งอยู่แล้วแหละ
เอาล้างของกันรถเท้าลงมาล้างของกันหรอกว่ามาหลด
เอาไปใส่หั่นน่ะ
เดี๋ยวของกันเลยอืมโอ้ยแบ่งเงิน
ให้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วอย่าเฝ้ามาหวดตีนพ่อกับแม่พร้อม
บอ
เอาบ่จัง
อ้าวบัดนี้
หวดตีนพ่อกับแม่นี่
บอ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ
ปีใหม่อืมลูกกันให้เลยให้ไปจ้าลูก
จิ๋วมาฮอดคิวจิ๋วอันนี้